คลังสกิน สวัสดีค่ะ วันนี้คลังสกินจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวช่วยแห่งการบำรุงผิวสุขภาพดีได้ในขั้นตอนเดียว ภายใต้ศาสตร์การแพทย์ทางเลือกแนวธรรมชาติ ที่ผนวกเข้ากับศาสตร์การฝังเข็ม เพื่อกระบวนการฟื้นฟูดูแลผิวอย่างเต็มรูปแบบ ด้วยมาเด้และกูน่าคอลลาเจนค่ะ มาเด้และกูน่าคอลลาเจนหรือที่เรียกกันทั่วไปว่ามาเด้คอลลาเจนเป็นตัวยาหนึ่งในกลุ่มเมโซผิวหน้าที่ได้รับความนิยมอย่างมากในแถบประเทศยุโรป โดยจะประกอบไปด้วยตัวยา2ส่วนนั่นก็คือมาเด้และคอลลาเจนผลิตจากสารสกัดธรรมชาติที่มีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ เอนไซม์ วิตามินบีรวม และแร่ธาตุต่างๆ ที่ผ่านการเตรียมสูตรยาด้วยกระบวนการที่เรียกว่าโฮมิโอพาธีเป็นศาสตร์ในการบำบัดร่างกายตามแนวธรรมชาติรูปแบบหนึ่ง ที่มีต้นกำเนิดจากประเทศเยอรมันมาแล้วกว่า 200 ปี ซึ่งก็เป็นศาสตร์การแพทย์ทางเลือก1ใน 5 ที่องค์กรอนามัยโลกประกาศยอมรับว่าสามารถรักษาได้ผลจริงและเป็นวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ โดยมาเด้และกูน่าคอลลาเจนจะช่วยบำบัดและออกฤทธิ์ส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างเป็นกระบวนการแบบ 4 จังหวะค่ะ โดยจะเริ่มจากจังหวะที่ 1 คือการล้างสารพิษและขับของเสียพวกเซลล์เสื่อมสภาพที่ตกค้างในผิว 2. เร่งการเผาผลาญพลังงานและกระตุ้นการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้น 3. บำรุงเซลล์ผิวอย่างล้ำลึกด้วยการนำเข้าสารอาหารผิวสำคัญในปริมาณที่เหมาะสม และ 4 จังหวะสุดท้ายก็คือการปรับสมดุลใหม่ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิว เพื่อต่อสู้และป้องกันผิวจากมลภาวะสิ่งแวดล้อมภายนอกได้นั่นเองค่ะ โดยจะมีวิธีการฉีดตัวยาให้ส่งผ่านตามการไหลเวียนของระบบต่อมน้ำเหลืองค่ะ ซึ่งจะอิงตามจุดการฝังเข็ม 16 จุดบนใบหน้า เพื่อเป็นการกระจายตัวยาไปตามจุดสำคัญต่างๆ ให้ครอบคลุมและทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งมาเด้และกูน่าคอลลาเจนนี้จะช่วยปรับสภาพผิวให้แข็งแรงสุขภาพดี ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำเพิ่มความสดใสเปล่งปลั่งและเรียบเนียนให้กับผิวหน้า พร้อมทั้งยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนต่างๆในร่างกาย แก้ไขปัญหาผิวหน้าแพ้ง่าย ลดสิวและลดผื่นคัน ตลอดจนช่วยรักษารอยดำจากฝ้าในผู้ที่มีฝ้าฮอร์โมนได้อีกด้วยค่ะ มาเด้และกูน่าคอลลาเจน 1 กล่องจะบรรจุจำนวนตัวยาอย่างละ 10 ขวด ปริมาณขวดละ 2 ml เป็นตัวยาของแท้ 100% ที่ผลิตจากประเทศอิตาลีนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทกู๊ดจำกัด ที่ได้รับการรับรองจากอย.ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามีความปลอดภัยและถูกต้องตามมาตรฐาน และยังเป็นตัวยาที่ยอมรับในวงการการแพทย์ทั่วโลกอีกด้วยค่ะ และถ้าหากสนใจผลิตภัณฑ์นี้คลังสกินยินดีแนะนำพร้อมให้คำปรึกษาผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์และเวชภัณฑ์สำหรับคลินิกความงาม รวมทั้งเพื่อไม่ให้พลาดผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากกว่า 300 รายการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทุกช่องทางของคลังสกินกันเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ